สำหรับท้องสองนี้นะคะ น้ำหนักขึ้นไปถึง 80 กิโลกรัมเลยล่ะค่ะ ต้นแขนต้นขาผิวหย่อนยานผิวแตกลายนะคะ ยิ่งต้าทำหมันด้วยนะคะ บางคนพูดว่านะคะ ผู้หญิงที่ทำหมันแล้วเนี่ยจะทั้งอ้วนทั้งแก่
ผมมีน้ำหนักตัว100กว่ากิโลครับอ้วนมากๆเลยครับหน้าท้องนี่ไขมันนี่เป็นชั้นๆเลยทำอะไรก็เหนื่อยง่ายอึดอัดไปหมดเลยครับ
ตั้งแต่เข้าคอร์สที่ Slim Up Center เนี่ยนะคะ ช่วยให้ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นท้อง 2 ท้อง 3 นะคะ ก็สามารถกลับมามีหุ่นที่ดีแบบเดิมได้
ผลลัพธ์ที่ได้เกินคาดจริงๆครับคิดดูสิครับจากน้ำหนัก105กิโลจนตอนนี้เหลือเพียง85กิโลครับหน้าท้องผมกลับมา fit and firm กระชับแข็งแรงขึ้นผมรู้สึกมั่นใจจริงๆครับ
ฉลองเข้าสู่ปีที่ 9 ฟิตหุ่น firm เพิ่มความมั่นใจพร้อมฟรี 9 วัน ราคาเริ่มต้นเพียง 29,999 บาท จองสิทธิ์ได้ที่เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีชั้น 2 โซน beauty ฝั่งโรบินสัน โทร 045 422 960-1